สายควงสายพอด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
add มาเลย Line
สามารถรับชมได้ทุกวัย
@siam_e6 สั่งครั้งแรกส่งฟรี
You listening to DJ Ek Remix.
โอ้สวัสดีครับกลับมาผมกับอเอี่ยวที่มิตซูพระนครงามวงวานครับและ ทางช่อง YouTube นะครับ Mitsubishi ตี๋จัดหนักหนักจริงๆหนักทั้งผมหนักทั้งเฮียเลยนะฮะวันนี้ครับขออนุญาตนำทุกท่านมาสัมผัสกับรถนะครับที่เรียกว่าสวยนะครับใช้งานฟังก์ชันครบจัดเต็มมากๆกับ New Mitsubishi Xpander คันนี้ครับ สำหรับ New Mitsubishi Xpander คันนี้ <laughs> โอ้โหเริ่มตั้งแต่กระจังหน้าไปไง ปรับโฉมใหม่สำหรับ Advanced Dynamic Shield Advanced again ฟังเสียงนะชานะครับ Advanced Dynamic Shield นะฮะออกแบบในรูปโฉมใหม่สวยงดงามมากๆตามมาเลยครับนี่ฮะในระบบของความปลอดภัยเรื่องของการใช้แสงต่างๆหลอดนะครับนี่หลอดอะไรฮะประทานโทษ LED สำหรับไฟรี เล็กๆนะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกนี่มาพร้อมอยู่แล้วแล้วข้างหน้าเขาเป็นไง ดูการแต่งสีนะฮะระหว่างสีของตัวรถเป็น graphite grey นะฮะแล้วก็ตัดมานะครับเป็นชุดแต่งแบบ เทาเงินโอ้โหสวยงามสำคัญที่สุดตรงนี้ตรงนี้เท่านั้นตรงนี้เท่านั้น เป็นไฟแบบอะไรฮะ อ้าวไม่ช่วยเลย เป็นไฟฮาโลเจนแบบ T อะไร T shape รุ่นใหม่ฮะเอ้าหลายคนบอกว่าเอ้าเป็นฮาโลเจนไม่ใช่ LED เอ้ารุ่นนี้ไม่ใช่สวยอย่างเดียวประหยัดไง เขามาแบบประหยัดถ้าวันเกิดวันหนึ่งท่านต้องเปลี่ยนหลอดไฟฮาโลเจนประหยัดกว่าเยอะแต่ไม่เป็นไรอยากได้ LED โอ้โหมิตซูบิชิตี๋จัดหนักจัดให้อยู่แล้วมาบอกเราเลยนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ฟรีไปเลยเดี๋ยวสนใจช่วงท้ายเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะตามมาด้านข้างมา ด้านข้างนะฮะ โอ้โห สวยจริงๆนี่เลยนี่เลย นะฮะ แม็กอลอยนะล้อแบบ two-tone เป็นไงดำ ตัดเงินสวยจริงๆนะครับรัดยางด้วยนะครับขนาด 205/55 R17 ขอบ 17 เพื่ออะไรเพื่อให้รถเนี่ยดูสูงสง่างดงามแต่เป็นไงตอนขับขี่ยังมีความนุ่มนวล นุ่มนวล <laughs> ตามมาติดเลยนี่ข้างล่างข้างหน้าติดเห็นไหมสีสวยงามข้างๆก็เช่นเดียวกันนะทำสี เป็นไง เทาเงิน ตัดกับ graphite grey สวยมากๆและนี่ครับความสะดวกสบายของทุกท่านจะเข้ารถเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องใช้กุญแจแล้วเขาใช้อะไรฮะ ฮะ
กุญแจอัจฉริยะ
กุญแจใช่หรือว่า keyless ใช่ไหม กดปึ๊กเปิดปั๊บสะดวกมากๆเลยนะฮะตามกันมาตามกันมา มองไปด้านบนสักนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะ เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามพอเดี๋ยวพอมองรอบเต็มคันแล้วเป็นไง สวยมากๆนะเอาขอภาพกว้างนิดนึง ภาพกว้างนิดนึงนะฮะ นี่ครับรุ่นนี้ เบรกข้างหน้ากับเบรกข้างหลังนี่คนละเรื่องนะ เขาบอกว่าเป็นอะไรนะดิสเบรกกับดรัมเบรกอ้าวทำไมไม่ใช่ดิสเบรก4ล้อก็บอกแล้วว่าอย่างประหยัดนะและเพิ่มสมรรถนะในเรื่องของการขับนะครับข้างหลังในเรื่องของการระวังบรรทุกต่างๆเนี่ยสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะฮะโอเค มาด้านหลังกันเลยนะฮะ ในส่วนของด้านหลังเป็นไง ไฟถึงแม้จะไม่เปิดนี่ดูความเรืองของเขาเป็นแบบ T-shape นะครับ LED Illumination Tube
Okay.
หล่อมากๆเลยคันนี้นะฮะแล้วดูนะครับกันชนท้ายไงเป็นสีตัด เรียกว่าเป็นการแต่งสีเดียวนะครับตัด graphite grey กับเทาเงินแบบรอบคันเลยก็ว่าได้นะพอเปิดด้านหลังมาปั๊บ นี่เลยโอ้โห นะฮะ เนื่องจากรถในรุ่นนี้เชิญไม้ใกล้เลยนะฮะ เรามีที่นั่ง3ตอนด้วยกันนะครับตอนหลังนี่พับไว้ดูตัวหนึ่งแล้วนะฮะดีถ้าพับไปเป็นไง ดึงปั๊บปล่อยปุ๊บ โล่งกว้างสบายจะวางของปรับแต่งตามฟังก์ชันได้เลยนะฮะว่าอยากได้แบบไหนอ้าวนี่ฮะ แหม ลงตัวจริงวิธีการพับเบาะง่ายนี่เพื่อให้คนขึ้นไป ตอน3ง่ายมากนะครับอ้าวแต่ว่าถ้าเรานั่งใช้แถว2เป็นไงเดี๋ยวผมขึ้นไปลองดู ปั๊บ โอ้โห กว้างขวางไหนเขาบอกว่าคันนี้จะแคบไม่แคบนะแถมที่สำคัญนี้ ให้มา เป็นที่วางแขน รุ่นนี้เนี่ยถ้าเทียบกับรถในรุ่นใกล้เคียงกันนะเป็นไง หรูหรามีที่วางแก้วด้วยนะนอกจากที่วางแขนแล้วและที่สำคัญเข้ามาดูใกล้ๆนิดนึง ไม่รู้จะเห็นไหมนะ นี่ครับช่อง USB แบบ Type C แล้วด้วยเอาสิ เป็นไงล่ะแล้วมองมาข้างบนอีกนิดนึง ห้องโดยสารเย็นสบายตอนหลังตั้งแต่ช่อง ตอนที่2ไปตอนที่3เป็นไงแอร์4ช่องเย็นฉ่ำเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับเบาะกันนะครับจากโซน แถว2นะครับนี่พับเบาะง่ายๆนะครับเพื่อให้ สมาชิกขึ้นไปที่แถวหลังนะครับ2ท่านได้เลยครับ นี่นะฮะโอ้นั่งกันสบายๆเลยและในส่วนแถว2นะครับนั่งได้อีก3ท่านครับ สบายเลยครับและด้านหน้าอีก2ท่านครับ เห็นไหมครับว่านั่งก็ได้เลย7ที่นั่งเต็มๆสบายๆเลยครับยอดเยี่ยมเลยครับ และในส่วนของตอนหน้าครับเป็นไงดูการตกแต่งนะครับตั้งแต่คอนโซลหน้านะครับ มีการปรับรูปแบบเป็นแบบที่เรียบหรู ดูดีฟังก์ชันการใช้งานดี นะครับ จอนะฮะ เป็นแบบ LED Touchscreen นะครับ9นิ้วโอ้โหใหญ่สบายเลยนะฮะรองรับกับ เป็นไง Entertainer นะฮะ Entertainment ในรถโดยสาร พร้อมกับเป็นไง มีการ ถอยหลังได้ด้วยนะ นี่มีกล้องถอยนะปลอดภัยมากๆนะครับ ไล่ลงมาครับ สำหรับแอร์เนี่ยเป็นรุ่นใหม่แล้วเป็นแบบดิจิตอลนะและที่สำคัญครับนี่ มีปุ่ม Max Cool กดปุ่มนี้ฉ่ำทั้งรถบอกเลยนะฮะไล่ลงมาที่เกียร์นะครับเป็นเกียร์รุ่นใหม่แล้วเนาะเป็นเกียร์แบบ CVT นะครับมาพร้อมกับ เบรกแบบไฟฟ้าและ ออโต้โฮนะครับเลยขึ้นมาทางด้านนี้พวงมาลัยก็ปรับใหม่นะ ดูสิหรูหราทันสมัยนะครับ ยังเป็นแบบ multifunction อยู่นะฮะดูครบถ้วนเลยจะรับโทรศัพท์จะเปิดเพิ่มเสียงนะครับ นี่นะฮะและที่สำคัญมาด้านนี้นี่ที่วางแขนเห็นไหม ไม่ใช่วางแขนเปล่าๆใหญ่นะครับกว้างวางสบายแล้วเปิดมาปั๊บนี่เขาเพิ่มช่องใส่ทิชชู่ โอ้โหใครจะให้รายละเอียดขนาดนี้ไม่เท่า Mitsubishi Thailand อีกแล้วนะฮะ
Okay.
พร้อมกับช่องใส่ของขนาดใหญ่มากๆและที่วางแก้วนะครับ เรียกว่าสะดวกสบาย ทั้งคันเลยครับสำหรับ Mitsubishi Xpander New Xpander คันนี้แน่นอนที่สุดเอาทางโน้นและแน่นอนที่สุดครับไม่น่าเชื่อนะสำหรับ Mitsubishi พระนครออโต้นะครับสาขางามวงวานและช่อง YouTube Mitsubishi ตี๋จัดหนักหนักเท่าตัวผมเลยนะ สำหรับท่านที่สนอกสนใจนะครับจะเป็นเจ้าของ New Xpander คันนี้นะครับนี่เลยครับสามารถ ทำการเป็นไงนะ สแกน QR code เพื่ออะไร จองสิทธิ์กันก่อนนะลงข้อมูลอะไรนะครับ ทันทีเลยทาง Mitsubishi ตี๋จัดหนักเราจัดให้สำหรับบริการดูแลรักษารถยนต์ฟรี 5 ปีนะครับและนี่ที่ติดใจเอาความกันอยู่เรื่องของไฟนะครับฮาโลเจนเปลี่ยนเป็น LED เราจะเปลี่ยนให้ฟรีนะครับอย่าลืมลงทะเบียนนะครับเพื่อรับสิทธิ์นะครับราคารุ่นนี้นะครับจะเปิดเผยในวันที่ 8 เมษายนแต่ท่านสามารถลงทะเบียนกับเราได้ ภายในวันที่ 12 เมษายนนะครับและฝากด้วยนะครับคลิปดีๆแบบนี้กับช่อง Mitsubishi ตี๋จัดหนักนะฮะฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมในทุกๆคลิปนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ